ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีที่ทางบ้าน มาอีกแล้วพี่น้อง คลิปพิเศษ มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่วัดหงษ์ บ้านศีรษะแรดเด้อพี่น้อง ก็สิจัดงานประจำปี งานใหญ่สุปีสุปี 7 มื้อ 7 คืน จากวันที่ 9 กุมภา ฮอดวันที่ 15 มาทำธุระตลาดในอำเภอก็เลยถือโอกาสแวะมานี่ ห่างจากตัวอำเภอก็ประมาณจักกิโลกว่าๆ นี่แหละพี่น้อง อำเภอพุทไธสง ทางนี้ทางเข้าไปอำเภอ ได้โอกาสก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน ก่อนฮอดมื้องาน งานเริ่มวันที่ 9 9 กุมภาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็มาเลย มาเที่ยวงานประจำปีสุปีสุปี แต่ว่าคนนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ขนาดหลาย ย่างบ่ได้เลย บอกว่าแต่ละปีไหลไป แต่ว่าคนไหล ปันทรายไหล ไหลเบเลย ย่างบ่ได้ บางปีนี้สิเป็นจั่งใด ก็สิคือทุกปีแหละ แม่ค้าแม่ขายก็มาก่อนเลยพี่น้อง เตรียม เป็นวัดที่มีโบสถ์เป็นสีขาวพี่น้อง สุดยอดเลย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องชมใกล้ๆ บริเวณงาน ส่วนมากก็มีแต่ร้านค้าบักขนาดหลายเลย แตกยาวๆ ทั้งหมดก็หลาย ก็เห็นสมัยเป็นเด็กน้อย เก็บเงินเกี่ยวข้าว ได้ข้าวบัดลานเก็บฮวงข้าวพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวงานบ้านนี้ ห่างจากบ้านก็ประมาณ <coughs> 14-15 กิโลพี่น้อง เจ้าที่มาฮอดพี้ ก็ไกลพอประมาณ ย่างก็มื้อหนึ่ง แต่ตะกี้เป็นเด็กน้อยก็ย่างเอา ร้านค้านี่ก็เต็มเลยพี่น้อง
หวานย่าง กล้วยหวานต้ม แมงทอดก็มีครับ แมงทอด
หมอลำแต่ละคืน แต่ละคืนมีแต่คณะสุดยอดเลย แต่ว่าบ่ทันเห็นป้าย ขอโทษขออภัยหลาย มันติดป้ายไปไสบุ แต่ที่แน่ๆ ก็คือเสียงอีสานนะบ่ขาดอะ มาทุกปี แต่ว่าบริเวณก็บ่ใหญ่ดอก แต่พอคนมันหลาย แต่แต่กี้ก็บ่ฮู้ดอก บ่ได้มายามเว็นจักเทื่อ มาแต่ยามกลางคืนมาเที่ยวงาน พอฮอดมื้องานก็จั่งมา ของมักเด็กน้อยพี่น้อง หลายหายหลายขาด ของมักพี่น้อง ผู้สาวผู้บ่าว ตะกี้คันมีงานวัด คันบ่มีอันนี้ ชิงช้าสวรรค์นี่ก็แสดงว่างานบ่ใหญ่ นี่แสดงว่างานใหญ่ละ คันมีอันนี้ สมัยก่อนยังคัก มีรถไต่ถังพร้อม แต่สมัยนี้บ่เห็นแล้ว รถไต่ถังหมดยุคหมดสมัยแล้ว เนี่ย คันเห็นนั่นเนี่ยแม่นโลดเนี่ย ก็ที่บอกไว้เลยว่าอย่างขี้เหร่ 3 มื้อ 3 คืนขึ้น สัญลักษณ์ของงานประจำปี บ่แม่นบ่กว้างดอกพี่น้อง กว้างอยู่ จัดงานกันหลายหลายไร่เติบอยู่ ว่าร้านค้าสุดยอดเลย หลายหาย ทางพุ้นก็มี ว่ามันทั้งอำเภอก็มีวัดนี้ล่ะพี่น้อง ที่เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่า <coughs> สะอาดหูสะอาดตา สมกับเป็นวัดประจำอำเภอ ได้จัดงานทุกปี รายได้สุดยอดแต่ละปี เดี๋ยวไป <coughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเตรียมสถานที่อยู่ข้างใน ส่วนมากก็มีแต่พระพี่น้อง เป็นตาลิตนอยู่ดอก 15 กุมภาพี่น้อง เพิ่นบอกไว้อยู่ดอก <coughs> เรื่องหมอลำเนาะแม่นหยัง เนาะ น้ำมีหกพี่น้องเอ้ย เป็นสีทองนี่บ่แม่นโบสถ์เด้อพี่น้อง ที่แรกก็เข้าใจว่าแม่นโบสถ์ บ่แม่นโบสถ์ <coughs> เป็นวิหาร ผู้ประดับตกแต่งให้สวยงามพี่น้อง เฮ็ดอยู่องค์เดียว อันนี้มันสะลีตน คือเห็นเจ้าของตั้งแต่กี้เป็นจั่งซี้แหละ แดดฮ้อนบ่ได้ก็สู้กัน ข้างพี้แม่นโบสถ์พี่น้อง ข้างพี้แม่นโบสถ์ โบสถ์สีขาว บ่เข้าใจกัน คล้ายๆ เฮ็ดมาจากเซรามิกอิหยังเนี่ย รายละเอียดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เข้าใจละ ทองคำขาว เออ แล้วก็เข้าใจนึกว่ามันเซรามิก มันบ่แม่น เขาเอิ้นทองคำขาว
เพราะว่าเพิ่นลงที่เล็กจองไว้แล้วนะ มัน
เดี๋ยวเอาสองใบ
เวลามีงานก็เข้าไปเลยล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> เข้าไปในวิหารไปปิดทอง แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้เข้า สิพาพี่พาน้องชมบริเวณรอบๆ ข้างนอก เดี๋ยวมื้องานมาอีกเทื่อหนึ่ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เตรียมงานกันพี่น้องเอ้ย สถานที่ตกแต่งประดับประดา เห็นแล้วก็คิดฮอดอดีตเจ้าของ พ้นกรรมพ้นเวรมาแล้ว คันมีงานวัดงานวาแต่ละเทื่อนั่น โอ้ย คิดว่า แนมหาผู้ซอยก็บ่มี <coughs> มีแต่เณรองค์สององค์ พอมาเห็นหลวงพี่หลวงพ่อเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นตาลิตนครับ คือบ่มีผู้ใดซอยเพิ่น เตรียมความพร้อมไว้พี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดมื้อแล้ว เหลือจักมื้อ มื้อนี้วันที่ 4 เหลือบ่จักมื้อดอก ก็ฮอดแล้ว งานจะมีหน้ามีตางานที่สมเกียรติพี่น้อง ย้อนมีพระ <coughs> มีฝีมือที่มาเฮ็ด ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคอง <coughs> ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเข้ามาแล้ว พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ